เอโยชาวแก๊งสวัสดีชาวแก๊งทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราจะได้ทำคอนเทนต์ YouTube คลิปแรกของเราว้าว จำเป็นต้องดีใจขนาดนี้ป่ะ วันนี้นะครับเราก็จะเอา Mystery Box นะครับ กับแคมเปญ เก้าเก้า Double Shot นะครับ เอาไปให้กับน้องบอสของเรานะครับ ซึ่งน้องบอสก็สุ่มมาเป็นกล่องขนาดกลางนะครับ Medium Size ของเรานะครับ ก็คือกล่องละ สี่เก้าเก้า นะครับ ไปดูกันว่ามันจะเดือดขนาดไหนนะครับ ติดตามกัน ที่เห็นข้างหลังนะครับก็คือโต๊ะทำงานประจำของผมนะครับ ซึ่งนี่เราก็จะแพ็คของกันตรงนี้นะครับแมงมุมก็จะอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะเราก็จะมาจัดกล่องสุ่มกันนะครับ แต่ผมเนี่ยจะไม่บอกก่อนเอาให้ทุกคนนะครับได้ลุ้นพร้อมน้องบอสกันเลยว่าสายพันธุ์ที่อยู่ในกล่องนะครับเป็นสายพันธุ์อะไรนะฮะไปเริ่มกันเลยครับ นี่ครับนี่ก็เป็นสายพันธุ์นะครับที่น้องบอสจะได้รับนะครับ ซึ่งผมก็ได้สุ่มมาให้แล้วนะฮะ ผมก็ได้ถามน้องเขาแล้วนะครับ ว่าขอห้าสายพันธุ์ในใจหน่อยนะครับ น้องเขาก็เลือกเป็นสายพันธุ์นี้ชื่อแรกเลย แล้วก็ที่เหลือก็บอกว่าขออะไรก็ได้ที่มันใจดีใจดีนะฮะเราก็ว่าโอเค เป็นสายพันธุ์นี้ให้น้องเลยแล้วกันครับ เราก็จะมีกล่องแบบนี้ให้นะฮะสำหรับกล่องสุ่ม สี่เก้าเก้า เก้าเก้าเก้า นะครับ แล้วแต่ขนาดเนาะนี่เราก็เลือกให้น้องบอสเป็นอย่างนี้แล้วกันจะได้สวยๆหน่อย แล้วก็เป็นวัสดุรองพื้นจากทาง TARANT GANGS นะครับ ไปไหนๆก็ไหนๆละ แล้วก็แพ็คให้มันดูสวยงามสักหน่อย นี่นะครับ นี่ก็เป็นเทปลายใหม่ของร้านนะครับ ดูแบบ น่ารักตะมุตะมิดี นี่นะฮะ ใส่กล่องลงไปก่อน ก็วันนี้นะครับเราก็เรียก Grab มานะครับ เราก็จะไปที่ปตทบ้านพลุ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนรถไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเรานะครับจะไปหาน้องบอสกันนะครับที่ปตทบ้านไร่นะครับ ก็อยู่เลยที่ไหนนะยบสองไหม
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าอยู่ไกลจากที่เราอยู่นะครับ ประมาณ สิบสามจุดหกเก้า กิโลนะครับ ครับ
อื้อหือมาเป็นเศษเลย
โอ้ยเคโคตรแม่น
<laughs> ไม่ก็กูดูในระบบแก๊ปไง
เออยิ่งกว่า จี พี เอสอีก
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าน้องบอสเนี่ยจะชอบแมงมุมที่เราสุ่มไปให้หรือเปล่านะครับ
อ่านี่เหมือนเหมือนผมนะพี่จะเลี้ยงตัวแรกอ่ะ
อ่ะ
ผมผมผมควรเริ่มสายพันธุ์ไหนดี
บางแก้วไง
เฮ้ยนั่นไม่ใช่แมงมุมเพื่อน
อ่ะโอเคนะครับ สายพันธุ์ที่เราควรเริ่มเป็นสายพันธุ์แรกนะครับ เราสามารถเริ่มจากสายพันธุ์ไหนก็ได้เนาะให้เรามีความรู้ความพร้อมนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องเริ่มจาก Golden Knee เสมอไปนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเริ่มจากแมงมุมสำหรับมือใหม่ เพราะว่าแมงมุมสำหรับมือใหม่ไม่มีจริงเนี่ย อย่างเช่นจีซอง จีซองมีมีงบ หนึ่งพัน บาท
ใช่
จีซองบอกว่าอยากเลี้ยงแบบสีๆเลย เราก็จะเลี้ยง Mexican Fire Red ก็ได้ นี่รูปนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น Mexican Flame Knee ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่เรารู้สึกว่าเราสามารถรับผิดชอบได้เนาะ ไม่ต้องแบบว่าหาแมงมุมสำหรับมือใหม่ก่อนครับผม ก็คือตอบว่าเราเลี้ยงจากสายพันธุ์ไหนก่อนก็ได้นั่นเองนะฮะ
คำถามต่อไปนะครับก็คือคำถามว่าแมงมุมจำเป็นต้องใส่ถ้วยน้ำหรือเปล่านะครับผมอันนี้นะครับเราต้องตอบว่าเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าเรามาอธิบายให้เข้าใจก่อนว่าเราใส่ถ้วยน้ำลงไปในตู้เลี้ยงทำไมนะครับเหตุผลที่หนึ่งคือเพื่อให้แมงมุมกินน้ำนะครับเหตุผลที่สองคือเพื่อทำความชื้นสัมผัสนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับว่าเราจะใส่ถ้วยน้ำหรือไม่ใส่ถ้วยน้ำนะครับถ้วยน้ำนะครับทำหน้าที่เป็นความชื้นสัมผัสภายในกล่องเนาะความชื้นสัมผัสหมายความว่าเมื่อน้ำในถ้วยมันระเหยขึ้นไปครับมันก็จะทำหน้าที่ในการที่จะมีความชื้นภายในกล่องเนาะส่งผลให้แมงมุมเนี่ยมีความชื้นเพียงพอที่จะลอกคราบนะครับผมอ่ะเนี่ยเหมือนอย่างเสื้อเสื้อตัวนอกเนี่ย อ่าเสื้อตัวนอกนี่คือคราบเก่าแล้วเขาก็จะลอกคราบใหม่ออกมานะระหว่างเสื้อตัวสีดำกับเสื้อตัวสีเนื้อเนี่ยมันต้องการความชื้นในการที่จะเหมือนกับว่าถอดออก แต่ถ้าไม่มีความชื้นเนี่ยมันจะติดกันแบบนี้มันจะติดกันอ่าเสื้อดำกับเสื้อสีเนื้อจะติดกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องการความชื้นสัมผัสนะครับในการที่จะลอกคราบนั่นเองนะครับในแมงมุมเด็กนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ถ้วยน้ำก็ได้นะครับพยายามสเปรย์ไว้ข้างฝาผนังเนี่ยนะครับผมแมงมุมใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะที่เขาใส่ถ้วยน้ำเพราะว่าบางครั้งเนี่ย substrate เนาะด้วยความที่ตู้มันใหญ่ความชื้นมันระเหยง่ายครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยใส่ถ้วยน้ำไว้เพื่อคุมความชื้นในตู้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือว่าแมงมุมเด็กๆเนาะยังไม่จำเป็นแต่ว่าแมงมุมใหญ่เนี่ยจำเป็นในการทำความชื้นครับถ้ารองพื้นแห้งแต่มีถ้วยน้ำก็โอเคครับผมประมาณนั้นคำถามจากฮาเล่
แมงมุมเอามาเล่นบนมือได้ไหมครับพี่
แมงมุมเล่นบนมือได้ไหมตอบคำถามของฮาเล่ก่อนนะครับแมงมุมนะครับเล่นบนมือได้ไหมเนาะเหมือนคำนึงที่ผมชอบมากเนี่ยคือคำนี้ นะครับผมคำนี้เนี่ยมันหมายความว่าเราเนี่ยรับผิดชอบชีวิตตัวเองเนาะถ้าเราจะไปจับมันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแมงมุมเนี่ย ถ้าให้ผมพูดนะผมจะรณรงค์ว่าเราเลี้ยงอย่างเดียวไม่จับดีกว่าแต่มันสามารถขึ้นมือได้แต่ว่าน้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะครับเลี้ยงแมงมุมเพื่อสังเกตพฤติกรรมเนาะเหมือนเราเลี้ยงในในเหมือนเราเลี้ยงตู้ปลาเหมือนเราเลี้ยงปลาเราไม่จำเป็นต้องเอาปลามาเล่นเนาะอ่าโอเคเมื่อกี้กีซองถามว่า
ใช่ แมงมุมมัน
กัดไหม
กัดไหม
แมงมุมทุกชนิดนะครับมีโอกาสกัดแม้กระทั่งสายพันธุ์ Golden Knee Curly Hair ที่บอกว่ามันเชื่องที่บอกว่ามันนิ่งเนี่ยผมว่ามันไม่จริงเสมอไปนะครับมันอยู่ที่พฤติกรรมแต่ละตัวว่ามันจะกัดเราตอนไหนมากกว่าเนาะด้วยอารมณ์ด้วยนู่นนี่นั่นแต่ว่าแมงมุมดินเนี่ยเขาจะพิษน้อยกว่าแมงมุมต้นไม้แมงมุมดินเนี่ยเขาจะมีการเตะขนก็คือการสลัดขนก้นเนี่ย แต่มันจะรู้สึกคันก่อนการกัดส่วนแมงมุมต้นไม้เนี่ยอย่างเช่นเมทัลลิก้านี่รูปสวยมากนะครับสายพันธุ์นี้ก็พิษแรงมากแล้วก็กัดเจ็บด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะ
ก่อนก่อนผมเห็นมันกัดผมมันชอบทำท่านี้
อ๋อ
ใช่
ทำซะแอปแบลเลยท่านี้นะครับก็คือท่าขู่นะครับก็คือท่า tease pose นะครับ tease pose ก็คือท่า
ไม่ใช่มันอยากกอดนะ
ไม่ใช่มันอยากกอด มันคืออาการที่เรียกว่ามันขู่ไว้ก่อนนะฮะฮาร์เลย์ทำดิ
ขู่เลย
เออประมาณนั้นนะครับก็นี่ท่านี้ที่ผมขึ้นมานะครับก็คือท่า tease pose นั่นเองนะครับอ่ะ เราก็จะไปหาน้องบอสกันเลยครับไป Mystery Box นะครับก็จะมีทั้งหมดสามขนาดเนาะตามภาพนี้เลยก็จะเป็นกล่องเก้าเก้า สี่เก้าเก้าแล้วก็เก้าเก้าเก้าครับเป็นกล่องเล็กกลางใหญ่ น้องบอสแนะนำตัวหน่อย
ชื่อบอสครับ เรียนอยู่การตลาดมอปีหนึ่งครับ
น้องบอสเนี่ยก็เป็นรุ่นน้องของผมเองนะครับรุ่นน้องคณะผมเพิ่งรู้จักกันตอนที่วงการแมงมุมเหมือนกันว่าเออน้องเขาอยู่การตลาดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้นะครับน้องบอสก็มาอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งน้องบอสเนี่ยสั่งเป็น Mystery Box ขนาดไหนฮะ
เป็นขนาดกลางสี่เก้าเก้าครับ
ขนาดกลางนะครับก็คือสี่เก้าเก้าเนี่ยก็จะได้สุ่มแมงป่องแล้วก็สุ่มแมงมุมด้วยน้องบอสเลือกเป็น
แมงมุมล้วนเลย
แมงมุมล้วนเลยนะครับเมื่อคืนที่พี่ถามไปว่าห้าสายพันธุ์ที่อยากได้มีอะไรบ้างจำได้ไหม
ก็เป็นพาราไฮบาน่าแล้วก็พวกใจดีพวกเนี้ยครับ
โอ้ยพาราไฮวาน่าก็รูปนี้เลยแล้วก็สายพันธุ์ที่ใจดีหน่อยก็อาจจะเป็นอ่า Rosy Brazilian Black ซึ่งเราไม่มีอยู่แล้วแล้วก็เป็นอีกหลายๆสายพันธุ์ที่ผมแบบ list มาให้เนาะเรามาดูกันว่า วันนี้เราจะได้อะไรไปนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือ Mystery Box ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับว่าเฮ้ยข้างในเนี้ยชอบหรือเปล่าซึ่งลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
อ่าก็อันนี้เลยแหละกุญแจเลยแล้วกัน
คิดว่าจะได้สายพันธุ์ไหน
อ่าก็ก็น่าจะเป็นอยากอยากได้ที่บอกเลยครับพารา
อ๋อก็คือห้าสายพันธุ์เลยในในหนึ่งกล่อง <laughs> ออกมา อ่าเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันเราจะใช้ความรุนแรงนะครับฉีกมันออกมา คิดว่าเป็นสายพันธุ์ไหนก่อน
ถ้ามองไม่
อ่านี่อ่าคิดคิดว่าประมาณว่าสายพันธุ์ไหน
มิกซิกันไหม
เม็กซิกันอะไร
เฟรมไหมเฟรมนี
เฟมนี่เหรอให้ลุ้นเองเลย
พาราพาราแบน่า
เออ นี่แหละก็ที่น้องเขาบอกเมื่อคืนนะครับก็ที่อยากได้ก็เป็นพาราไฮบาน่านั่นเองนะครับเป็นไงบ้างโอเคไหม
โอเคเลยอยู่ใน
โอเคนะ
list พอดีเลย
อยู่ในรายการพอดีเลยแล้วก็มีไอ้นี่ให้ด้วย มีเป็นรองพื้นนะเผื่อน้องโตขึ้นแล้วก็ มีเป็นกล่องนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็ขายแยกอยู่เหมือนกันชุดละห้าสิบสั่งได้เหมือนกันนะครับแอบขายของนิดหน่อย ครับประมาณนี้ นะฮะอันนี้เราก็จัดกันไปจนถึงวันที่สิบสองก็สามารถสั่งกันได้นะครับสำหรับเมื่อกี้นะครับ Mystery Box เราก็ได้เปิดเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามน้องบอสกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง
ถูกใจเลยชอบเลยครับ
เออ
ได้สายพันธุ์ที่ชอบพอดีเลยตามที่หวังเลยครับใช่
ตามที่หวังเลยใช่ไหมครับยังไงให้น้องบอสฝาก Instagram ไว้หน่อยครับ
อ๋อไอจีก็ตามนี้เลยครับ
ครับผม โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับภารกิจ Mystery Box ของเรานะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับลงคลิปเป็นคลิปแรกนะครับยังไงฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง TARANT GANGS กันด้วยนะครับ
ถ้าถูกใจมากกดกดไลค์สองทีครับผม
เอากดครั้งเดียวพอครับผมและยังไงฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอโยชาวแก๊งไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย